สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมีบางกล่องนะคะ ที่มีกระดาษติดอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็เขียนว่าเอาอะไรบ้างก็คือของชิ้นนั้นนะคะ หมดแต่ว่าพรุ่งนี้จะมีของเข้ามาใหม่ แล้วเราก็จะเอามาเติมให้พรุ่งนี้แล้วก็ส่งของเป็นส่งของพรุ่งนี้ปกติเลยนะคะ แล้วก็จะแจ้งเรื่องพัสดุตีกลับนะคะ เป็นของน้องจังหวัดแพร่น้องคนนี้ทักไลน์มาด้วยนะคะ ก็กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็จะมีเป็นแอปเปิลไซส์ใหญ่นะคะหนึ่งชิ้นแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ฝรั่งค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอำนาจเจริญนะคะ ก็จะเป็นซูชิไข่นะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยานะคะ ก็จะมีเป็นซูชิไข่นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็มังคุดอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสงขลานะคะ ก็นี่นะจะเป็นโมนิโมนินะคะค้าแบบไปนะทั้งหมดห้ากล่องค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้อยู่นะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นชื่อลายนะคะ ก็จะเป็นสกุชี่ไซมินินะคะ หนึ่งชุดนะ อันนี้เป็นของน้องจากราชบุรีนะคะ ก็เป็นนี่เลยโมนิโมนินะคะ ค้าแบบไปนะคะ ทั้งหมดหกชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอยุธยานะคะ ก็จะเป็นยาสีฟันนะคะสองชิ้นสองสีค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ ก็เป็นมังคุดนะคะหนึ่งชิ้น โมนิโมนินะคะสองกล่องแล้วก็จะมีเป็นกระดาษโน้ตนะคะ อันนี้มีเป็นยาสีฟันสีฟ้าอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นชื่อลายนะคะ สั่งไปเป็นซูชิไข่นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะเป็นยาสีฟันนะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากสุรินทร์ค่ะ ก็จะเป็นนี่นะคะโมนิโมนิสองกล่องแล้วก็จะมีเงินทอนด้านในด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากน่านนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ซูชิไข่นะคะหนึ่งชิ้นกับยาสีฟันนะคะ อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นชื่อลายนะ สั่งไปเป็นยาสีฟันสีฟ้านะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นชื่อลายนะ ก็จะเป็นซูชิไข่นะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องตัวเชียงใหม่นะคะ ก็จะเป็นยาสีฟันนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็น่องไก่อีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพก็จะเป็นยาสีฟันสีฟ้านะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอยุธยานะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นป๊อปคอร์นนะหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็หมาแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ฝรั่งค่ะ แล้วก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะ อันนี้เป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากฉะเชิงเทรานะคะ ก็จะเป็นสกุชี่มินินะคะค่ะแบบนะคะหนึ่งแพ็คแล้วก็มีเงินทอนด้านในด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากพัทลุงค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นยาสีฟันนะคะสองชิ้นสองสีนะ อันนี้เป็นของน้องจากนครพนมนะคะ ก็จะมีเป็นซูชิไข่นะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็เงินทอนด้านในนะคะ ก็นี้จะเป็นโมนิโมนินะคะ อีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากพะเยานะคะ ก็จะเป็น yamroll นะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็ปังปอนกุเรธรรมะนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสงขลานะคะ ก็จะเป็นยาสีฟันสีฟ้านะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็จะมีเป็นมังคุดหนึ่งชิ้น แล้วก็ซูชิไข่นะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากราชบุรีนะคะ ก็จะเป็นยาสีฟันนะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีค่ะ ก็จะเป็นซูชิไข่นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็มินิบันขาวหน้าเต้าหู้อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากลำพูนนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นซูชิไข่นะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากระยองนะคะ ก็จะมีเป็นดินสอกดแกนนะคะ แล้วก็ไอติมโคนจัมโบ้นะคะ ไอติมของซันนี่นะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากประจวบนะคะ ก็จะเป็นซาลาเปา กาแล็กซี่นะคะซาลาเปาสายรุ้งหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นยัมมี่แบร์นะคะหนึ่งชิ้นนะ มังคุดนะคะ โมนิโมนิ แล้วก็เป็นดินสอกดแกนด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นพวกโมนิโมนินะคะ นี่นะคะแบบไปนะคะ สิบหกชิ้นนะคะ ก็ประมาณหนึ่งแพ็ค แล้วก็จะมีเป็นกระดาษโน้ตด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นยาสีฟันสีชมพูนะคะหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็น่องไก่นะคะ ซูชินะคะ ซูชิไข่หนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นมินิบันนะคะ หน้านกฮูกนะคะ หน้าเต้าหู้ แล้วก็เป็นมินิคาปินะคะ อันนี้เป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นแพนเค้กกระต่ายนะคะ ของแท้นะคะ สกุชชี่ฟันนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นเฟรนช์ฟรายนะคะหนึ่งซูชิไข่นะคะหนึ่งชิ้น แอปเปิลไซส์ใหญ่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากจันทบุรีนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะสกุชชี่มินิ แล้วก็โมนิโมนินะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเชียงรายนะคะ ก็จะเป็นปังปอนกูเดทามะนะคะสองชิ้น แล้วก็แอปเปิลไซส์ใหญ่นะคะหนึ่งไอติมโคนจัมโบ้นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ซาลาเปานะคะมินิฮักเก๋าแล้วก็จะเป็นมัชเมลโล่นะคะ อันนี้จะเป็นมินิคาบิด้วยนะ แล้วก็จะเป็นยาสีฟันสีชมพูอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีค่ะ ก็จะเป็นยาสีฟันนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ มังคุด โมนิโมนินะคะ แล้วก็นี้จะเป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นชื่อลายนะ ก็จะมีเป็นยาสีฟันนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นพวกสกุชชี่มินินะคะ ประมาณนี้นะคะหนึ่งชุดค่ะ ครัวซองแบบเกลียวนะคะ น่องไก่นะ แยมโรนะคะ แล้วก็เป็นเป็ดนะ อันนี้เป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอยุธยานะคะ ก็จะเป็นหมีกาแล็กซี่นะคะ นี่นะคะหมีกาแล็กซี่หนึ่งชิ้น แล้วก็บิงซูนะคะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอยุธยานะคะ ก็จะมีเป็นยาสีฟันนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ครัวซองจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็นี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่ไซส์มินิกับ medium นะคะหนึ่งชุดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ ก็จะเป็นนี่นะยาสีฟันนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็นี่นะคะโคนมวัวแล้วก็ปังปอนกูเดทามะนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็จะมีเป็นม้าน้ำนะคะหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็มังคุดค่ะ ซูชิไข่นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นดินสอกดแกนด้วยนะคะ แล้วก็มียาสีฟันอีกสองชิ้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากชัยภูมิค่ะ ก็เป็นยาสีฟันนะคะ สีฟ้านะหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ น่องไก่นะคะแอปเปิลไซส์ใหญ่ค่ะมัชเมลโล่นะคะแล้วก็เป็นซาลาเปานะอันนี้เป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะก็จะเป็นครัวซองจัมโบ้นะคะ หนึ่งชิ้นนะคะแล้วก็โมนิโมนินะคะอีกหนึ่งชิ้นที่เหลือจะเป็นพวกสกูชี่มินินะคะอันนี้จะคละคละกันไปนะคะก็คือครบทุกแบบเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่นะจะมีเท่านี้นะคะอันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะก็จะเป็น English Bread นะคะ หนึ่งชิ้นแล้วก็นี้เป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากบุรีรัมย์นะคะก็จะเป็น English Bread นะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็ ครัวซองจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้นนะอันนี้จะเป็นที่หนีบกระดาษนะคะอันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีค่ะก็จะเป็นนี่นะคะปลาวาฬนะคะปลาวาฬใส่หมวกไซส์ใหญ่นะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็ป๊อปคอร์นนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ ปังปอนกุเรธามะนากาแล้วก็ขวดนมวัวสองชิ้นอันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะอันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็จะเป็นซาลาเปาจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนนะคะอันนี้เป็นของน้องจากสกลนครค่ะ ก็นี่เลยจะเป็นครัวซองจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็เป็น yamroll นะคะอีกหนึ่งชิ้นนะอันนี้เป็นของน้องจากสุโขทัยค่ะก็จะมีเป็นกระรอกนะคะหนึ่งชิ้นค่ะบิงซูนะคะหนึ่งชิ้นยาสีฟันนะแล้วก็อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยานะคะก็จะเป็นหมีกาแล็กซี่นะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็บิงซูนะคะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุทัยธานีนะคะก็จะเป็น โมนิโมนินะคะค่ะแบบนะคะหนึ่งแพ็คค่ะแล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นพวก ไซส์ medium นะคะเป็นพวก bun แล้วก็มีมินิอยู่ด้วยนะคะหนึ่งเซตนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นจัมโบ้คัพเค้กคิตตี้นะคะครัวซองแบบเกลียวนะคะปังหนอนแล้วก็จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากชัยนาทนะคะก็นี่นะจะเป็นยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันทั้งหมดสี่ชิ้นค่ะแล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นมังคุดนะคะสองชิ้น ซูชิไข่นะคะอีกสองชิ้นนะอันนี้เป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสตูลนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นครัวซองจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะแล้วก็หมาแฮมเบอร์เกอร์นะคะหนึ่ง มังคุดนะคะแล้วก็เป็นซูชิไข่นะคะอันนี้จะมีเป็นดินสอกดแกนแล้วก็ไอติมโคนถ้วยฟูหนึ่งชิ้นแล้วก็ยาสีฟันอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะคะอันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะโมนิโมนินะคะหนึ่งแพ็คนะแล้วก็เป็นสกูชี่นะคะไซส์ medium แล้วก็ไซส์มินิด้วยนะคะอีกหนึ่งชุดนะอันนี้เป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากขอนแก่นนะคะก็นี่นะคะจะเป็นครัวซองจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้นนะแล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็น English Bread นะคะแล้วก็มีเป็นยาสีฟันด้วยนะคะอีกหนึ่งชิ้น นี่นะคะแล้วก็ขาไก่นะคะหนึ่ง ซาลาเปานะคะซาลาเปากาแล็กซี่นะคะก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายค่ะ น่องไก่นะคะกับสกุชี่มินินะคะมีนี่ด้วยนะอันนี้จะมีเป็นเงินทอนด้านในด้วยนะคะสกุชี่มินินะคะหนึ่งชุดแล้วก็อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะก็จะมีเป็นยาสีฟันนะคะสองชิ้นแล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นน่องไก่นะคะน่องไก่สามชิ้นนะคะแล้วก็ ซูชิไข่ค่ะซูชิไข่สองนะคะมังคุดอีกสองชิ้นแล้วก็จะมีเป็นเงินทอนด้วยนะคะอันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะก็จะเป็นยาสีฟันสีฟ้านะคะหนึ่งชิ้นค่ะแล้วก็อย่างต่อมาเป็นครัวซองจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น ป๊อปคอร์นนะคะ ก็เป็นฟรายนะคะหมาแฮมเบอร์เกอร์ครัวซองแบบเกลียวนะคะอีกสองชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมนะคะก็จะเป็นสกุชี่กล่องนะคะก็คือคิตตี้คีเพนกวินนะคะหนึ่งชิ้นค่ะแล้วก็ หมียัมมี่แบร์นะคะหนึ่งชิ้นอันนี้จะเป็น หมีถือเค้กชั้นนะคะอีกหนึ่งชิ้นแล้วก็ดินสอกดแกนด้วยนะคะอันนี้เป็นของน้องจากฉะเชิงเทรานะคะก็จะมีเป็นพวกสกุชี่นะคะไซส์มินินะคะ medium แล้วก็จัมโบ้นะคะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะหนึ่งแพ็คนะแล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็น ซูชินะคะเป็นซูชิไข่นะคะสามชิ้นแล้วก็นี่นะคะจะเป็นบิงซูนะคะนี่นะเป็นบิงซูนะคะสามชิ้นค่ะอันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ค่ะก็นี่นะคะตรงนี้นะจะเป็นชื่อลายนะคะจะมีเป็นยาสีฟันนะคะสองชิ้นนะแล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็น แฮมเบอร์เกอร์นะคะ ไอติมโคนจัมโบ้นะคะ นี่นะคะเป็นไอติมโคนจัมโบ้แล้วก็จะมีเป็นปังปอนกุเดทามะนะคะสองชิ้นแอปเปิลไซส์ใหญ่นะคะครัวซองแบบเกลียวค่ะ แล้วก็นี่นะคะจะมีเป็นน่องไก่ด้วยนะคะ นี่นะคะแล้วก็ มังคุดนะคะอีกสามชิ้นแล้วก็นี้จะเป็นซูชิไข่อีกสองชิ้นด้วยนะคะ ก็เป็นกระดาษโน้ตนะคะแบบแขวนนะแล้วก็จะเป็นดินสอกดแกนนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้งหกสิบคนมากๆเลยนะคะ